อ๋อ อืมผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว
ปูปูตอนนี้เราเจอเรื่องยุ่งแล้วล่ะ
ฮะ เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีก็ทางพร้อมให้เครื่องบินรังนาโน GOGOBUS ปูปูบินรังได้
รังผึ้งหล่นลงมาบนพื้นผึ้งกำลังโจมตีคนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขับไล่ผึ้งได้เราควรเลือกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาช่วยแล้วปูนปูน
กัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ให้เป็นหน้าที่ฉันกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนปูนปูนปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิง หมดปัญหาแล้วปูนปูน อ๋อ ผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว รังผึ้งเหรอผมคิดวิธีดึงดูดผึ้งได้แล้วคุณครูแซนดี้ผมขอฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
อืมเจ้าผึ้งน้อยบ้านของพวกนายอยู่ที่นี่แล้ว ฮะ
ฮะ
ไปนะออกไปนะอย่ามาต่อยฉัน
อ้าวต้นไม้ต้นนี้แน่เลยฝูงผึ้งน้อยต่อไปที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกนายแล้ว ภารกิจขับไล่ผึ้งสำเร็จแล้วปูนปูน
ตบสายฟ้าของสะพานพายุไซโคลน
โดบี้โดบี้บอบบี้พวกนายเท่มากเลย
สุดท้ายเรียบร้อย
เอาละโดบี้ฉันยอมรับแล้วว่าพวกเราคือผู้แข็งแกร่ง
ฉันแข็งแกร่งอยู่แล้วโดนต่อยตั้งหลายตุ่มยังไม่ร้องสักแอะเก่งปะล่ะ
ฉันก็โดนนะฉันก็เก่งนะ
โดบี้กับบ๊อบบี้พวกเธอโดนผึ้งต่อยเหรอจ๊ะต้องรีบทายารู้ไหม
ไม่กลัวเพราะเราเป็นลูกผู้ชาย
ใช่เราไม่กลัวหรอก
โย
กลับมาแล้ว
ปูปูขอบคุณนายมากนะที่ช่วยพวกเราแก้ปัญหา
ขอบคุณ
ปูปูปูมากนะ
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปูปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันปล่อยกระสุน อ๋อ กล่องดินสอหนังสือนิทาน
นี่นี่นี่มันอะไรกัน นั่นกระเป๋าชี่ชี่เนี่ย
กระเป๋าฉันเหรอ
เด็กๆทุกคนทาดไข่นมมาแล้วฮะ มีอะไรเหรอ
ดูนั่น
กระเป๋าเต้นได้
เจ็บนะอย่าปาใส่ฉันสิ
นี่ไม่ต้องกลัวนะครูอยู่นี่เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย จับได้แล้วเออเออเออ ไม่ไหวอยู่ดี กดเรียกปูปู
เอ๊ะฉันมาแล้ว
ปูปูเหตุการณ์เร่งด่วนเราต้องการให้นายช่วย
เข้าใจแล้วครูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
ที่ก็ทำพร้อมและเครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
มีสิ่งมีชีวิตลึกลับคุกคามความปลอดภัยของเด็กๆเราควรเลือกใช้โหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ
ฮะ ปูปูรีบหาวิธีเร็วขืนเป็นแบบนี้อาหารคงโดนมันกินหมดแน่เลยอะ
กัปตันปูปูจะจับกุมเดี๋ยวนี้แหละปูปู ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันปล่อยกระสุน อ๋อ กล่องดินสอหนังสือนิทานปีศาจกระเป๋านี่เป็นอาวุธของนายอย่างนั้นเหรอถึงตาฉันโจมตีแล้วปุนปูน เฮ้ยอย่าหนีนะปุนปูน เจ้าเล่ห์มากใครจะกล้าของเล่นสกัดขาฉันเหรอ
ปูปูระวังนะ
ไม่ได้แอมหรอกปุนปูน อ๋อไม่ได้การศัตรูฉลาดเกินไปต้องหาวิธีอื่นแล้ว เอ๋ปีศาจกระเป๋าชอบกินผลไม้นี่นะ อืม อ๋อ อ๋อผมคิดออกแล้วคุณครูแซนดี้ครับ
อืมอืมอืมครูเข้าใจแล้วล่ะ
พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุนปูนปูน
อ๋อที่แท้ก็คุกกี้ผลไม้นี่เอง กัปตันปูปูไอเดียบันเจิด
ว้าวผลไม้ตรงนี้เยอะมากเลยสดสดใหม่ๆหวานปากชื่นใจจัง
ตอนนี้แหละเอาเลย
เอาเลย
จับนายได้แล้วปุนปุน
เท่มากฮะกัปตันปูปู
ฮ่าฮ่าความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
ใกล้จะตกน้ำแล้วปูปูช่วยด้วย
จะขอนักบินโดบี้แพนดี้จับแน่นๆนะ
ทีนี้เราจะทำยังไงดีปูปูรีบคิดหาทางเร็วเข้า
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงผมจัดการเอง
ซีก็ถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
น้ำทะเลขึ้นโดบี้แพนดี้ติดอยู่บนก้อนหินโสโครกเราต้องรีบพาพวกเขากลับมาเราควรเลือกโหมด เครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ
ห่านป่าน้อยนายพาเราบินกลับบ้านเถอะ
สู้เขาสู้เขาห่านป่าน้อยสู้สู้
โอ้ยโอ้บินไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
กัปตันปูปูเราแล้วมาช่วยพวกเราแล้ว ใกล้จะตกน้ำแล้วปูปูช่วยด้วย
จะขอนักบิน
สุดยอดเลยเกือบตกยอดเลยจะตกน้ำซะแล้ว
โดบี้แพนดี้จับแน่นๆนะ
โดบี้แพนดี้ พวกนายบาดเจ็บหรือเปล่า
คุณครูแซนดี้พวกเราไม่เป็นไร
เฮ้ยดีนะที่ปูปูอยู่ด้วย ขอบคุณมากนะปูปู
ความปลอดภัยของเด็กๆ มีผมเป็นผู้ปกป้อง
นายเก่งที่สุด
เก่งที่สุดเลย เอ๊ะ ไม่นะ
ฮะ
ห่านป่าน้อยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ห่านป่าน้อยกลับไปอยู่กับแม่นายเถอะนะ
เอ้า เอ๊ะ
ไม่นะ
ฮะห่านป่าใหญ่บินหายไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
โดบี้แพนดี้เพราะพวกนายชอบอืดอาดยืดยาดตอนนี้ห่านป่าน้อยไม่มีบ้านจะกลับแล้ว
ผมขอโทษนะฮะ
ทุกคนวางใจได้ฉันจะพาห่านป่าน้อยไปส่งเองปูนปูน ฝูงห่านป่าละบินไปทางไหนแล้ว หรือจะบินไปไกลแล้วนะ อ๋อไม่ต้องห่วงนะให้ฉันจัดการเถอะปูนปูน เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ฝูงห่านป่าใหญ่บินไปทางทิศใต้ ล็อกเป้าหมายทางทิศใต้ หาเจอแล้ว ห่านป่าน้อยรีบกลับไปเถอะ <laughs> บ๊ายบายห่านป่าน้อย
เราขอโทษนะ
ผิดแล้วรู้แก้ไขก็ดีห้ามอืดอาดยืดยาดอีกนะ
พวกเราจะจำไว้ฮะ
แต่ว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะนะ อย่างน้อยเราก็ได้เป็นเพื่อนกับฝูงห่านป่าใหญ่
ใช่แล้ว ครั้งหน้าเราค่อยขึ้นเรือยอชต์กันใหม่ได้แต่ว่าโอกาสที่ได้เล่นกับห่านป่าใหญ่มีน้อยมากเลยรู้ไหม ฮะ บันไดหนีไฟปูปู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ เอ๊ะท่านหงอคง หงอคง ไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ เออฝนตกซะแล้วหงอคงเรารีบกลับกันเถอะเฮ้ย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  ฮะเออไม่นะ แย่แล้วทางกลับถูกปิดกั้นแล้วสิจะทำยังไงดีเนี่ย
แอปปู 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 ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน แอป แอบบู ตรงนี้เกิดเพลิงไหม้แล้ว เรารีบดับไฟก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายกับป่าแห่งนี้ ดับไฟสำเร็จ ขั้นต่อไปมาตามหาร่องรอยของแอปบูกัน หาเจอแล้วเป็นรอยเท้าของแอปบูปูนปูน
เฮ้หงอคงนายเป็นฮีโร่ของฉันเลยนะฉันรักนายมากที่สุดแล้ว
เออแอบบู ฉันก็รักนายนะปูนปูน
เอ๊ะ ปูปู เอ้าแล้วหงอคงของฉันล่ะไปไหนอ่ะ
ฮะ หงอคงไม่ได้อยู่ในมือของนายหรอกเหรอ
อ๋ออ๋อ ฮะฮะ
ขึ้นรถก่อนเถอะแล้วรีบไปจากที่นี่กัน
อ้าย
แอบบูขึ้นรถเถอะ
เออ เอออืมอืม
อืม ฮะ อ้าว บันไดหนีไฟปูปู
ฮะฮะ ฮะเฮ้ยระวังท้องสุดหงอคง
ปูนปูนกู้ภัยสำเร็จ
ปูปูเก่งที่สุดเลย
ปูปูกัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาแล้ว
ฮะ ฮะ ฮะคุณครูแซนดี้ฮะ
แอบบู
ฮะฮะเออเออ
แอบบูเธอกลับมาสักทีนะนี่บาดเจ็บไหมไหนครูดูสิ
ฮะคุณครูแซนดี้แอบบูไม่เป็นอะไร
แอบบูอย่าลืมว่าวซุนหงอคงซะล่ะปูนปูน
ฮะ ฮะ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 หงอคง ฮะ เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ขอบคุณปูปูที่แท้นายก็คือหงอคงของฉัน
ขอบคุณนะแอบบู รู้ไหมการวิ่งเข้าไปในป่าตอนฝนตกน่ะมันอันตรายมากเลยนะปุนปุน
ปูปูพูดถูกเมื่อเราเจอสภาพอากาศเลวร้ายเราควรรีบหาที่ปลอดภัยหลบก่อนเพราะความปลอดภัยสำคัญที่สุดจ้ะ
อืมอ๋อ เออ อืมเราจำได้
เราจำได้ <laughs>
<laughs>